แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับ พามาเที่ยว พระธาตุช่อแฮนะครับ ใครมาจังหวัดแพร่ก็แวะมาเที่ยวชมพระธาตุกันได้นะครับ ก็จังหวัดแพร่ก็มีพระธาตุอยู่หลาย ที่นะครับ ก็ใครผ่านมาก็แวะไปเที่ยวกันนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับว่าผมจะเอาภาพของที่ไหนมาให้ชมกันอีกครับ แล้วเราก็มาต่อกันที่พระธาตุจอมแจ้งนะครับ ก็เป็นพระธาตุที่อยู่ในจังหวัดแพร่นะครับ ก็มาจังหวัดแพร่ก็ มาเที่ยวมาชมกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ผ่านมาจังหวัดแพร่ก็อย่าลืมแวะเที่ยวกันนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับทริปนี้นะครับที่ไปกันมาก็เป็นโบราณสยามวิหารไทยลื้อนะครับ ใครมาจังหวัดแพร่ก็แวะมาเที่ยวชมวัฒนธรรมของ ชาวไทยลื้อนะครับ ก็ ไปเที่ยวชมกันได้ครับ ครับนี่ก็เป็นสถานที่คร่าวๆนะครับ ที่ถ้าใครมาเที่ยว จังหวัดแพร่ก็มาทางภาคเหนือมาแวะเที่ยวกันนะครับ ที่โบราณสยามวิหารไทยลื้อครับ และอย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆเราได้ดูด้วยว่าถ้ามาจังหวัดแพร่แล้วจะ มีสถานที่อะไรให้เราเข้าไปเที่ยวชมกันบ้างครับ